อื้อหือ หวาน มาก ครับ โอ้น่ากินมากเลย เนี่ยเป็นไงนะครับผม เอาอีกดีกว่า ได้แล้ว มาครับ มีไอรุ่นกับลูกชิ้นวังชะโอนด้วย อื้อหือ อาน้ำหอมเผา อื้อหือ อ๋อ ลูกชิ้นเอ็นนุบมากเลย อื้อหือ มา เดี๋ยวพาทำมั่วๆให้ดูครับผม เสร็จลงไปในมะพร้าว อืม แล้วก็ดูดออกมา อืม เป็นน้ำซุปกับข้าวไว้แบบนี้ นะครับ มาม่าตำลึง อื้อหือ
ไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอดนะใส่เข้ามาเลยใส่เข้ามาเลย ใส่เข้ามาเลย
ลองหมึกกรุบ ไหมครับหรือว่าทำจากแป้ง อื้อหือ กินมาลาแซ่บมากเลย แล้วน่าจะเป็นหมึกจริงครับ อืมแล้วสัมผัสเด้งดีมาก ทำจาก มันเทศสักอย่างเลยครับผม แซ่บมากเลย ครับ อื้อหือ ชมเนี่ย เนื้อเปื่อยดีๆครับผม อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมาก อื้อหือแบบนี้ครับผม